โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวนะครับสุ่มห้องก่อนครับคนดู รหัส1โอเค
Okay.
โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นห้องของสตรีมเมอร์สุดสวยของเราเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นพี่ Fame ของเราเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับเผื่อพี่ Fame จะได้เห็นนะครับ พี่ Fame อยู่เบอร์1นะราชาหล่อเท่นะครับเขาก๊อป เขาจิ้นกันนะครับ ผมเห็นเขาพูดถึงกันบ่อยๆ เห็นคนดูเขาพูดนะโอเค ตอนนี้เขาก็กดเริ่มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับ มันเป็นโหมดใหม่นะ โอเคครับคนดูตอนนี้ก็เกมแรกนะครับ ผมอัดชัดนิดนึงนะครับ คนดูก็เกมแรกเป็นเกมหลบ airdrop นะครับห้ามไม่ทับหัวนะครับ เห็นพี่ Fame เขาพูดนะ
ระวังโดน AirDrop หล่นใส่ล่ะ ดูดีๆนะคะ AirDrop จะเป็นรูปกล่องของขวัญนะ ห้ามให้ AirDrop หล่นใส่ ดูเงาดีๆ ดูจากเงานะคะ เห็นไหม เขาจะลงตรงเงาพอดีเลยก็จะไม่โดนไปอะคนที่โดนไปก็เสียใจด้วย เออ ถอยออกมา เอาตายจอย
ก็เราหลบไปเรื่อยๆครับผมจนจะมีคนตายครับ คือมันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูจากทรงที่เขาพูดแล้วนะ ตอนนี้ก็มีคนตายไปแล้วครับ1คน แต่เราดูข้างบนเลยนะครับ พี่ Fame บอกให้ดูเงานะ แต่ว่าผมว่าดูข้างบนง่ายกว่า ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นเกมแรกของผมเลยนะครับ อันนี้เป็นโหมดใหม่ที่จะเข้ามานะครับผมเป็นโหมด เพชรอะไรไม่รู้ครับ แต่มันแปลว่าสัตว์เลี้ยงอะไร PET MANIA PET MANIA อะไรที่อย่างครับผม เป็นโหมดนี้แหละก็คือสนุกมากนะครับคนดู ผมคิดว่านะ ก็เป็นการแข่งขันกัน โอ้โหโคตรเยอะเย็ดเป็ด รอดอยู่ดี ก็คือผมยืนอยู่ตรงนี้แบบไม่ต้องไปไหนเลยอะนะ เดินนิดหน่อย ชิล เฮ้ยคนตายไป11คนแล้วครับคนดู อุ้ยโคตรเยอะ เฮ้ย อะตายฮะ ไอหมานี่รอดว่ะANU Overhot เฮ้ย อ๋อ มันต้องดูเงาข้างล่างครับ คนดูพอมันเยอะแล้วมันดูข้างบนมันจะดูงงนะ ดูเงาตรงไหนเป็นสว่างสว่างก็จะไม่โดนนะ โอ้โห มันเป็นเทคนิคนี่เอง โอ้ คนดูผมไม่รู้ว่าเกมแรก โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนมีผู้ชนะดีกว่า อ๋อ โอเคครับ ถ้ามีคนชนะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอ้ ผมอยู่ที่6เลย เฮ้ย ที่2 18เอง โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นโหมดที่2นะ ด่านอะไรก็ไม่รู้ พี่ Fame ว่าเก็บแล้วมันจะวิ่งเร็ว
อันที่สองนะคะ ไอเทมปรากฏเพื่อความเร็ว เราจะต้องไปเก็บไอเทมความเร็วแล้วก็ไปให้สุด แล้วหยุดอยู่ที่เส้นชัย ซึ่ง ขอซะโอ
เฮ้ย โอ้ The Flash The Flash จริง เฮ้ย เก็บ กูล่วง เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห คนดูจากน้ำโด่ง แม่งเอ้ย มันเริ่มใหม่เลย ชิบหายแล้ว โอ้โห ชิบหายคะแนน ว่าจะเป็นที่1พิชิตใจพี่ Fame ซะหน่อย เรียบร้อย เรียบร้อย พีเตอร์ คือบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าในห้องครับ ผมชื่อพีเตอร์นะ แต่ว่าตามจริงผมชื่อบอสนะ แต่ว่าพี่ Fame เรียกผมพีเตอร์ ผมเลยชื่อเตอร์มาตลอดเลย แล้วตอนเนี้ย โอ้ผมอยู่ท้ายเลยอะ ชิบหายละ กระโดดกระโดดกระโดดเอ้ยพี่ Fame อยู่ข้างหน้าพี่ Fame อยู่ข้างหน้านี่ไงคนนี้พี่ Fame คนนี้พี่ Fame เอ้ยเอ้ย เอ้ยพี่ Fame เข้าก่อน ไม่ต้องแซงพี่ Fame สวย สวย มาดิ มา แซงพี่ Fame แซงพี่ Fame แซงทางโค้ง เสือเร็วกว่าเสือเร็วกว่าโอ้เสือไซเคลลี่โอ้เรียบร้อยครับแซงพี่ Fame มาในทางโค้งเรียบร้อย <laughs> ไอ้นี่เข้ามาเฮ้ย ไอ้เพนกวิน <laughs> เพนกวินหรือเต่าวะยัดเป็ด โอ้โห ช้าเกินเดี๋ยวเราตัดไปตอนมีผู้ชนะดีกว่าครับคนดู
อะ พวกนายแกล้งให้เราได้ที่หนึ่งบ้างไม่ได้หรอเราอยากลองได้ที่หนึ่งบ้างอะ เราอยากเอาไปขิงชาวบ้านเขาบ้างว่าแบบโอ้โหเล่นโหมดนี้เราที่หนึ่งว่ะ อะชวบชนะไปดีเออเข้าเส้นชัย
โอ้ที่7เลยเย็ดเป็ด โอ้โหที่1ยังอีกยาวไกล โอเคครับวันนี้ก็เป็นตาที่3แล้วจักแมปอะไรด่านอะไรอีกเนี่ยดูดิดูท่าแล้วน่ายากนะคนดู เฮ้ยโดดโอ้ไม่ยากเท่าไหร่เอ้ยไป เฮ้ยเกือบตกเดี๋ยวนะหยุดทันไปต่อ ไอหมานี่อีกแล้วเหรอมันเป็นคู่ฉกาจผมมันเนี่ยดูทรงละ ไปไปครับเริ่มเป็นละเริ่มเป็นละ ไปดิครับรออะไรโอ้ไม่ยากครับชิลชิล เอ้ยไปครับไปไป ไป <laughs> ล่วงอีกแล้วแม่งเอ้ยโดดไม่ติด ไปต่อเอ้ยล่วงอีกแล้ว เพราะว่าเราต้องใจเย็นๆนะพอเราใจร้อนแล้วมันล่วงอีกแล้ว สวย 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 ไปต่อ ไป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 ด่านอะไรอีกวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ ไปดิครับรอเลยครับไปดิครับพุ่งครับพุ่งพุ่งอย่างเดียวเฮ้ยง่ายว่ะด่านเนี้ยเฮ้ยพุ่ง พุ่งโอ้โหอย่างรวดเร็วเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ยังไม่มีคนเข้าเส้นชัย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ฮะ อะไรวะ ไปต่อ เฮ้ยอะไรอะคุณดูเฮ้ยเอาเฮ้ยผ่านเฉย <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคครับไปต่อไปต่อไปต่อ ไปครับผมไปเลยไปเลยวิ่งไปวิ่งไปเอ้ยไปไม่ได้ลงทางนี้ดีกว่าเพราะว่าเฮ้ยเกิน เอ้ยอ๋อทางนี้ก็ได้ครับคุณดูเมื่อกี้ผมก็คิดว่าผมจะลงทางนี้แหละ พุ่ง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 เอ้ยไปไปไปทันวะเฮ้ยทันว่ะ เสือตัวนี้ไวอยู่นะ โอ้ยเสือชีต้า ไปต่อครับไปต่อ หยุดก่อนละกัน ชิล เอาชัวร์ดีกว่าครับยังไม่มีใครเข้าเส้นชัยเราอาจจะเป็นที่หนึ่งได้อยู่ เอ้ยไปครับไปครับไปครับเพื่อเราจะเป็นที่หนึ่งเราต้องเอาคะแนนให้ได้สูงๆไปเลยเว้ยด่านนี้ง่ายนะเฮ้ยมีรูเกือบ ไปต่อไปต่อ ไป ไอเสืออะไรเนี่ยมาที่เดียวกันทำไมเนี่ย ไปต่อครับไอเสือก๊อป เอาฮะ อะไรวะ เอา <laughs> ล่วงไปอึบโดดโดดเอา เฮ้ยกระโดดแล้วไม่ใช่เหรอวะ ไปต่อ ทางนี้มั้งดิ เฮ้ยอ๋อมันมีรูคนดูดูละมันมีรูนี่ไงมันมีรูอ๋อ เราก็โง่ไปกระโดดตั้งนานว่าอยู่กระโดดไม่พ้นเฮ้ยเอ้า ไอ้นี่มันหนีอ่ะคนยังไม่มีใครเข้าเส้นชัยเลยอ่ะ ถือว่ายากครับด่านเนี้ยดูทรงละ ทุกคนก็ดูผมแล้วก็ศึกษาไว้นะครับผมจะได้ไปเล่นแบบชิวๆแบบว่าเล่นแบบโหดได้เลยอ่ะไม่ต้องไปแดก
Okay.
อะไรวะเนี่ย ซิกแซกซิกแซกซิกแซกเอ้ยกระโดดข้ามเลยได้ปะได้นี่ว่ะแล้วมันจะซิกแซกเพื่ออะไรวะ ว่ะโดดข้ามเลยง่ายกว่าเฮ้ยที่หนึ่งเหรอ เฮ้ยที่หนึ่งว่ะ เอาเฮ้ย เอ้ย เอาใครได้ที่หนึ่งวะ ใครได้ที่หนึ่งวะคนดูเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวเราตัดไปตอนจบเกมดีกว่าเพราะดูไอ้นกนี่โคตรช้าเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะยังไม่ตัดดีกว่าเดี๋ยวดูก่อน โอ้เป็นนกทำไมไม่บินไปเลยจะมาอะไรเนี่ย อ้าวตายแล้วเหรอ เอา โอเคครับคนดูไปดีกว่า โอเคครับคนดูผมที่สองว่ะมันมีไอ้นั่นแซงผมอ่ะตอนท้ายเกมอ่ะโอ้มันแซงทางโค้งเอ้ย4-3แล้ว4-3แล้ว
มา Fame เอามาเล่นให้ดูก่อนนะคะ ว่ามันมีความสนุกสนานขนาดไหน ไม่หัวร้อนเลยจริงๆ ไปเลยพวกไปเลย อย่าผลักดิอย่าผลักดิโอ อย่าผลักอย่าผลักกรุณาอย่าผลัก ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
โอเคครับตอนนี้เกมที่เท่าไหร่แล้วผมก็ไม่รู้นะตอนเนี้ยไปเลยดีกว่าเอ้ยเกมที่4แล้วคนดูดูข้างบนนะ ไปครับไปด่านนี้ไม่น่ายากด่านนี้ไม่น่ายาก ไป เฮ้ยห้ามโดนห้ามโดนเฮ้ยไอ้นกอินทรีนี่โคตรไวอ่ะเฮ้ย มันผิวยังวะ เฮ้ย ผิวเกินไปสเก็ตบอร์ดยักษ์ เอ้ยกลับมาก่อนเกือบร่วง ไปต่อ โอ้ด่านนี้ง่ายครับด่านนี้ง่ายดูทรงละง่ายมากง่ายจัดง่ายจัด ไปเลยครับเอ้ยเกือบร่วง ไป ไอ้ลิงกลางหลบไปดิช้าว่ะนี่โหเราแบบโคตรเซียนอ่ะเฮ้ยไอ้นี่ด่านอะไรวะ ไปต่อไปต่อ ไปต่อเฮ้ยโดด โดด รอจังหวะโดด โดดเฮ้ย เอ้าเฮ้ยฮึบ ฮึบ โอ้โหชิว ชิวเกิน เฮ้ยมีคนเข้าเส้นชัยแล้วอ้าวเฮ้ยร่วงเลยกูแม่งมัวแต่ดู เฮ้ยครับไปต่อ ปึ๊บโดดชิว เฮ้ยด่านนี้ง่ายนะคนดูผมว่า อันนี้ง่ายนะผมว่า กระโดดหลบ เอาข้างล่างโดนได้เป็นไรเรียบร้อยครับที่3เฮ้ยแต่นี้ง่ายนะครับคนดู เนี่ยดู เพนกวินถ้าวิ่งเพนกวินแม่งโคตรตลกเลยว่ะ ดูมัน ดู โคตรตลก ดูเอาเฮ้ยมันทะลุ มองคนดูบั๊ก เฮ้ย มันน่ะ แมว <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็ได้มา15คะแนนนะโอ้ดูดิเอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ย60กับ64แซงทางโค้ง
ระลอกที่5หลบหลีกบาเรียและพุ่งสู่เส้นชัยอันนี้ไม่ค่อยยากแต่มันจะไปยากตรงท้ายๆอะตรงที่เราแบบต้องหลบไอ้ นี้ไม่ค่อยยาก กระโดดรัวๆไปเลยจ้ะแม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเริ่มยากแล้ว
โอเคครับตอนนี้ก็ตาที่เท่าไหร่แล้วครับไม่รู้นะอะไรวะเนี่ยหมุนๆไปก่อนเลยครับอย่างแรกเราได้ยืนหน้าด้วยได้เปรียบได้เปรียบ ได้เปรียบครับผมอันนี้โหมดใหม่นะครับคนดูยังไม่เข้านะเฉพาะสตรีมเมอร์นะครับที่จะเล่นได้พี่ Fame เขาเป็นสตรีมเมอร์นะครับก็เลยเล่นได้ผมเลยเข้ามาเล่นนะ เลยอัดมาให้ทุกคนดูครับโอ้คิดว่าผมรักคนดูแค่ไหนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะอ้าวล่วงเลยเย็ดเป็ด โอ้ล่วงเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับจะได้ทำคลิปต่อเอ้ย ล่วงแยะไอ้เหี้ยเอ้ยเลยโคตรไก่เลย ไปต่อ ไปต่ออ้าวล่วงอ๋อผมรู้แล้วคนดู เวลากระโดดอะเราสามารถซ้ายขวาได้ด้วยนะอ้าวล่วงเลยมันสามารถซ้ายขวาซ้ายขวาได้ด้วยกลัวตานี้จากเป็นเอ้า กลัวจากจะเป็นที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นที่โหลแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย โอเคใจเย็นดีกว่าใจเย็นได้พระเล่มงามไปต่อ ไปต่อเอ้ยเอา ฮะ เฮ้ย อยู่ตรงนี้นานนานมากกันนะตอนเนี้ย ไปต่อครับผมชิลโอเคโอเคไปเลย เฮ้ยด่านนี้ไต่กลางไปก็ได้นี่หว่า <laughs> เพื่ออะไรวะทำนั่นมาเพื่ออะไร เรียบร้อยแซงไอ้หมาไปแล้วครับจังหวะนี้ ไปต่อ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 ชิวชิว รอเล่นเลยนะครับทุกคนโคตรสนุกนะครับเชิญเพื่อนมาเล่นกันเยอะๆนะครับมันถึงจะสนุกอ้าวล่วงเลยกู เฮ้ยยังไม่มีใครเข้าเส้นชัยเลยว่ะยากอยู่ เฮ้ยแล้วกูก็ตกเอาตกเอาเนี่ยมีคนเข้าเส้นชัยไปแล้วหนึ่งคนเนี่ยเฮ้ย อ้าวล่วงอย่างเงี้ย เราต้องใจเย็นๆครับคนรู้ละโอ้ครับปึ๊บไปเลย อ๋อใจเย็นๆครับเอ้ยไอหมาอีกแก ไอหมานี่เป็นคู่ปรับผมแน่เลยเนี่ยดูทรงละ ไปต่อไปต่อเอ้ยไอเสือไฟไอเสือก๊อปเฮ้ยโอ้โหโอ้โหผิวจัด ไอเสือมันทำอะไรวะเมื่อกี้ เปิดโปเหรอ ไปต่อไปต่อครับไปต่อ เพชรมาเนี่ยเพชรมาเนี่ยไป เอ้า ล่วงเลย อย่างนี้ก็ได้เหรอ กระโดดติดขื่อ ไปต่อครับไปต่อไปต่อ โอ้อันนี้เป็นแมปแรกของผมด้วยไงผมก็เลยยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะว่ามันเล่นยังไงแต่ก็เอามารีวิวให้ทุกคนดูครับ ไปต่อ ไอ้แผ่นโรตียักษ์นี่อะไรวะเนี่ยเอ้ยแผ่นมันฝรั่งเฮ้ย เฮ้ยไอเสือ เฮ้ยเอ้ย เอ้ยไอเสือกับผมใครเข้าก่อนกันปะ โอ้โห นกบินไปเลยโอเค สวย เอาไอ้นี่มาแอคอะไรนี่ โอเคครับเดี๋ยวไปดูอันนี้ดีกว่าครับทุกคนดูตอนจบ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่3แล้วนะครับอุ้ยคะแนนเริ่มห่างไปเรื่อยแล้วว่าแล้วตอนนี้แมตช์สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย
อย่าอยู่ใกล้กันมากฉี่นายเราไม่อยากตกอะ อึบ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 ไปไป ทำยังไงก็ได้ให้อย่าตกไปล่างสุดนะคะต้องแบบว่าเป็นคนสุดท้าย แต่ถ้าเรายืนแช่นานๆน่ะน้ำแข็งมันก็จะละลายนะน้ำแข็งมันจะเริ่มเปลี่ยนสีโอ้ตายด้วย
โอเคครับคนดูตอนนี้ก็อยู่บนหิมะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอ้า อะไรวะ เอ้า เฮ้ย ฮะ อ๋อ พี่ Fame โบ stream delay พี่ Fame บอกว่าห้ามอยู่บนนี้นานนะครับ เพราะว่ามันจะ แบบว่าละลายอ่ะ หัวใจมันหายละลายละลายละลายมันหายไปกับเธอ โอเค เราวิ่งอย่างเดียวอย่างเงี้ยเฮ้ย ไอหมามันวิ่งผ่านกวนนาล่วงไปดิ เรียบร้อยครับผมชิลชิลครับรู้แล้วตอนนี้รู้แล้วเอ้ยผมว่าเราน่าจะกระโดดนะ แต่ผมเดินมาแล้วว่ะไม่ทันละช่างมัน รอครับรออย่างเดียว รอฉันรอเธออยู่เอ้ย ไอหมานั่นอีกแกคู่ปรับเรา เฮ้ยฝั่งมันมีไอ้นี่เยอะกว่าเราปะวะโอ้โหเยอะกว่าดิ เราไปยากแล้วอะ เอ้ยถึง เอ้ย เอ้ยชิบหายแล้วผมเดินผิดโอ้ยชิบหายน้ำแข็งลายล่วง โอ้ที่2เลยคนดู โอ้ได้ที่3เอ้ยเหลืออีก2คะแนนเองเกมสุดท้ายแล้วผมว่าผมทำได้ อย่างน้อยก็ที่2แล้ววะ มาดิ
พี่นายเอาอ่ะ เล่นเป็นนะเราอ่ะ พี่ปีเตอร์แอคหน่อยละการจะตกละเออเฮ้อตายจอย
โอเคครับผมวันนี้ก็เกมสุดท้ายแล้วนะถ้าพี่ Fame ดูคลิปนี้เมื่อกี้ผมไม่ได้ act นะโอ้โหไปไม่ได้เฉยไปต่อเกมสุดท้ายแล้วผมต้องเป็นที่2ให้ได้ตอนเนี้ยที่1เราเอาไม่ได้แล้วเราต้องเอาที่2ให้ได้ก่อน เพราะว่าเกมหนึ่งมันก็บวกแค่แบบว่า 2-3 คะแนนนะครับที่1อ่ะ เอ้ยโอ้โหอันนี้ผมว่าต้องเหยียบสีส้มแน่เลยถึงจะไปได้เออจริงด้วย ยากครับคุณดูเราเล่นครั้งแรกเราก็จะเสียเปรียบหน่อย ไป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  ปึ๊บแต่ว่าคนอื่นเขาก็เล่นครั้งแรกเหมือนกันนะยกเว้นไอ้พวก creator ครับผมเป็นสตรีมเมอร์เป็นอะไรพวกนี้เขาจะปล่อยให้เล่นเฮ้ยปั๊บไปดีครับชิลไปต่อ อะล่วง ถ้าใครอยากเล่นโหมดนี้นะครับก็ต้องรอก่อนนะครับมันยังไม่เข้านะไม่ใช่ว่าพี่ไปเอามาจากไหนพี่เล่นได้ยังไง รอก่อนนะครับมันเป็นโหมดที่กำลังจะเข้ามานะครับแต่ว่าพอดีว่าพี่มีเส้นเนี่ยพี่ก็เลยได้เล่นก่อนอะไรเงี้ย ก็ไปดีกว่าเลิกโหมดดีกว่าเพราะตอนนี้เราก็มีปัญหาที่เราจะต้องได้ที่2นะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่3เอ้ยหมาคนนี้ไอ้หมานี่มันเอาอีกแยะดู เราต้องแซงให้ได้อย่างรวดเร็วไปดีครับจังหวะนี้ ไปเลย ลุย ไปครับชิว รูไหนไปดิ ไปอย่างรวดเร็ว เฮ้ยที่หนึ่งอะเนี่ย ที่หนึ่งอะเนี่ย ที่หนึ่งอะเนี่ย ไปต่อ ไอคอนเอ้ย ชิบหายแล้วเฮ้ย ไอหมานั่นไปก่อนเราเร็ว เอ้า <laughs> ล่วงแล้วไปต่อไปต่อไปต่อนี่ครับรีบไปก็ไม่ดีนะไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าเรียบร้อยที่หนึ่งเอ้ยที่หนึ่ง โย่ โย่ก็นิสลานเองเยเคที่หนึ่งอะครับเดี๋ยวไปดูผู้เล่นคนอื่นดีกว่าโอ้โหไอ้นี่มันพลาดนิดนึงนะครับผม ไอ้เจ้าหมาน้อยเรียบร้อยไปได้แค่ที่สองไปหนู โห ไอ้นี่จากที่หนึ่งเฮ้ยนั่นไงพี่ Fame ทำยังไงถึงจะจับกล้องที่พี่ Fame ได้ปะ จับไม่ได้ปะดูเสือแมว <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บ ไอเสือหน่อย หน่อย เฮ้ยนี่ไงพี่ Fame จับภาพพี่ Fame ได้แล้วด้วยมาดิ
ลงเลยลงเลย
โอเคครับมาดูพี่ Fame กันว่าพี่ Fame จะทำยังไงนะ ทำยังไงเอ่ยไอ้เต้า Fame เฮ้ยโอ้โหล่วงโอ้โห เล่นเองก็ไม่หัวร้อนนะดูพี่ Fame เล่นแล้วโคตรหัวร้อนเลยตอนเนี้ย <laughs> ไป ฮึบ สวย โอเคครับก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับเราได้ที่2หรือเปล่าวะ
โอ้โห เขาไปอย่างชิลเลยอะโคตรดิโคตรชิลเลย พี่ โอ้โห
มาดูกัน โอเคครับที่2นะครับโอ้โหห่างกันที่1 5คะแนนเองอ่ะเกือบได้ที่1แล้วไม่เป็นไร ก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับอันนี้เป็นเกมที่กำลังจะเข้ามานะครับเตรียมตัวเล่นกันได้เลยถ้าใครอยากเล่นก่อนนะครับก็คือ รออย่างเดียวครับผมเล่นก่อนไม่ได้นะมันเป็นโหมดที่กำลังจะเข้ามาโอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเปิดการมองเห็นให้ผมด้วยนะครับ ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับผมจะได้มียอดคนดูครับผมรักคนดูนะครับจุ๊บๆไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
บายบายกิฟต์ด้วยบายบายฟ้าครับบายบายครับทุกคนลาติด้วยนะครับบายบายครับจุ๊บจุ๊บ